ครับวันนี้นะครับผมในช่วงบ่ายนะครับ ผมมาติดตั้ง P-save นะครับใส่เบนซ์นะครับ C220 นะครับ อันนี้เป็นเครื่องเดิมๆนะครับ P-save ของเรานะครับ จะใส่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับ จะใส่ตรง จากกรองอากาศออกมานะครับ จากกรองอากาศจะใช้รหัส นะครับ VGO นะครับ VGO นะครับสวมเข้าไปเลยนะครับง่ายๆนะครับ ลูกค้าสามารถนะครับซื้อไปใส่เองได้เลยนะครับ ซื้อไปใส่เองได้เลยนะครับ ครับสวมเข้าไปง่าย ๆนะครับ ตัวที่2นะครับใช้รหัส HD นะครับ HD ใส่ตรง นะครับลิ้น ID นะครับ อุปกรณ์เรานะครับยืดตัวได้นะครับ ใส่สวมเข้าไปเลยครับ กับสวมให้สุดเลยนะครับ ตัวนี้มันจะพอดีเลยครับ ตัวนี้นะครับใส่พอดี เรียบร้อยครับ ใส่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ P-save ของเรานะครับ ใช้เพื่อนะครับประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าลูกค้าใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ลูกค้านะครับ เร่งไล่ควันนะครับเร่งไล่ควันก็เหยียบไปที่ 2,000 รอบทิ้งไว้ 5 นาทีนะครับ เหยียบแช่ไปเลยนะครับ หลังจากนั้นก็เร่งไล่ควันอีก 3-4 ครั้งนะครับ ไปที่ 3,000 หรือ 4,000 รอบนะครับ ก็เป็นอันจบเสร็จสิ้นนะครับ การติดตั้ง P-save นะครับ ให้ลูกค้านะครับ เวลาขับขี่ไปนะครับ ให้เหยียบปล่อยเหยียบปล่อยนะครับอย่ากดแช่ไปนะครับเพราะกดแช่ปุ๊บรถจะอืดนะครับเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยเลยนะครับ สาขาพิจิตรนะครับ ช่างยศนะครับ 0953069903 0953069903 นะครับ สองตัวนะครับ ใส่ด้วยกัน 2 ตัวนะครับ สวัสดีครับ